ดำ
ไหนครับขอดูครับเจ้ากุหลาบดำครับ
หมานครับตัวนี้
นี่ครับวัน
ไม่ขันก็หมาน
วันนี้มาเที่ยวบ้านอาจารย์ใหญ่ครับเจอเซียนครับเซียนแฮกครับผม
นี่ครับเฉลยครับ
วันนี้ได้กี่ตัวครับ
ห้าตัวครับ
โอ้ดูครับเฉลยครับเจ้ากุหลาบดำครับ
รอบบายครับ
ครับสายไฟครับเขาเล่น นี่ครับ นี่ครับสนใจเฉลยตัวละร้อยครับทักมาได้ครับผมมีเยอะแยะเลยครับ
โอเคครับ
นี่ครับนี่ครับดูครับนี่ครับเจ้ากุหลาบดำครับ เหมือนจะถ่ายคนเนาะ
ถ่ายแล้วครับถ่ายก็ยังสู้
นี่ นี่ทีเด็ดเลยไหมครับเนี่ย
ทีเด็ดทีเด็ด
ขึ้นนกต่อเฉลยกี่ตัวครับเฉลยรวมนี่
เกือบเกือบสามแล้วครับ
สามสิบ
สามร้อยครับ
เกือบเกือบสามร้อยแล้วครับโอ้โหทีเด็ดของเขาเลยครับตัวนี้ถ้าสนใจทักมาได้ครับหกเท่าครับตัวนี้
โอ้ย <laughs>
<laughs> สนใจทักมาได้ครับ
ปิดแล้วปิดแล้วหกเท่าปิดแล้ว
นี่คือเจ้ากุหลาบดำ เฉลยสามร้อยกว่าตัวครับผม
เกือบสามแล้วล่ะ เบียดเบียดแล้วล่ะ
นี่ครับ ทีเด็ดของเขาครับวันนี้ติดเฉลยมาห้าตัวครับวันนี้ นี่ครับ เป็นนกลูกผสมครับมีคาลมบางๆครับผม อืม